ตอนนี้โมก็อยู่ที่ถนนคนเดินพิษณุโลกค่ะวันเสาร์ จะมาถ่ายร้านชาบูนะคะไม้ละสิบบาท ชาบูเสียบไม้นะคะอ่า อะไรผักวุ้นเส้นผักสดฟรีผักสดวุ้นเส้นนะจ๊ะ อุ้ยชาบูมาแล้ว
เผ็ดนะคะ โอเค
มีสองน้ำจิ้มเลย
ค่ะ
นะจ๊ะได้แล้ว
เผ็ดค่ะ ใส่ถุงใส่อะไรนะคะของหนูใส่ถ้วยเหมือนกันนะคะลูก ค่ะ หนูเผ็ดไหม
อ่า ดูนะจ๊ะ
ค่ะไอ้สิบสิบมีกุ้งด้วยใช่ไหมลูกกุ้งมีไหมโอเค
อ๋อ
ร่วง
อ๋อไม้ละสิบบาททุกอย่างเลยเหรอจ๊ะ
ค่ะมีหมูเด้งยี่สิบค่ะ
อ๋อหมูเด้งยี่สิบนะจ๊ะ
ค่ะหมูเด้งเด้งยี่ห้าลูก
อ๋อหมูเด้งเป็นหลอดๆเลยยี่สิบบาท
ค่ะยี่สิบบาทค่ะ
นะจ๊ะ
นอกนั้นสิบบาทหมด
ฟรีผักฟรีวุ้นเส้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือนำทุกอย่างไปลวกก่อนนะคะ
สิบบาทค่ะลูกเป็นร้อยสิบนะคะ
อ่า
เอาพอดีลูกไม่เอาพอดีเลยนะ
นี่ ใส่ไปในหม้อนะจ๊ะ น้ำเดือดๆเลยปุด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 เลย <laughs> นี่
ไม่เดือดไม่ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวมันจะไม่สุกเนาะ
ค่ะ
อ่า
มันจะคาว
ค่ะสวัสดีแม่ค้าด้วยนะจ๊ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> ชื่อคุณอะไรคะ
ค่ะ พี่ติ๋มค่ะ
ค่ะพี่ติ๋มนะคะ พี่ติ๋มขายเฉพาะตลาดถนนคนเดินเหรอคะ
ตลาดร่วมใจค่ะตอนเย็น
ตลาดร่วมใจจ้ะตอนเย็นนะคะ
ตลาดสถานีรถไฟค่ะ แล้วก็มีแก๊ปด้วยค่ะ
มีแก๊ปด้วยนะคะ
ค่ะ
พิมพ์ชื่อว่าอะไรจ๊ะ
ชาบูเสียบไม้ค่ะ
ชาบูเสียบไม้นะคะนี่โอ้โหอันนี้เก้าสิบบาท
ค่ะ
เยอะมากๆเลย เขาก็จะมีน้ำจิ้มให้นะคะ
หนูไม่เอาเผ็ดมากลูกเนาะโอเค
อู้ได้แล้ว
เติมเติมของ
เลือกปลาหมึกกรอบทั้งนั้นเลยนะคะอ๋อนึกว่าปลาหมึกกรอบ
ค่ะ
ไม่รู้เรื่องเลย ครับ
ใส่ถ้วยนะ
ไม่มีผม
หอย
นี่ปลาดอลลี่ป่ะวะ
ปลาดอลลี่ปลาดอลลี่ปลาดอลลี่นะจ๊ะ นี่
มีทั้งหมดยี่สิบกว่าอย่างแล้วลูกยี่สิบห้า
มี
กุ้ง
อย่างยี่สิบ
ทั้งหมดยี่สิบกว่าอย่างนะคะ
หอย ปูมีป่ะ
โอ้ยมีลูก
ปู ปูไม่มี
นี่ปูอัดเหรอ
เอาปูอัดได้ค่ะ
ปูอัดได้ <laughs> กุ้ง
กุ้งหอย
หอย
ค่ะ
ปู
ปูปลา
ปลา
อ่าไปให้แม่ค้า
ค่ะเอาหอยปูปลานะคะ
อืม
แล้วก็หมูเห็ดเป็ดไก่
ค่ะ
อืมแล้ว
อันนี้หมูเด้งเอาไหมคะลูก
หมูเด้งเอาไหมแม็ก
อร่อยมาก หกแปดเก้าค่ะลูก
เก้านะคะ เก้าคือเก้าสิบบาท
เก้าสิบบาทค่ะลูก
โอ้หมูเด้งนี่เขาบอกอร่อยมากเลยนะคะร้านนี้ มีหมูเด้งหลอดขายด้วยอ่ะเออ อ่า อ่ามีแผนกหั่นผักด้วย
มีแผนกหั่นผักด้วยนะคะ
<laughs> มีรับออกงานนอกสถานที่ไหมจ๊ะ
รับค่ะ
รับออกงานนอกสถานที่ด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวโมขอเบอร์ไว้หน่อยนะคะ อ่า
เก้านะคะลูก
ค่ะ
หนูเอาเผ็ดไหมคะ
เอาเผ็ดไหมแม็ก
เผ็ดนะ
เอาเผ็ด มีน้ำจิ้มสองแบบก็จะเป็นน้ำจิ้มสุกี้กับน้ำจิ้มซีฟู้ดอืม
ซีซีฟู้ดค่ะ
อะไรอะ เธอคืออะไร อืม น่ารับทาน น่ารับทาน เขาก็จะลองวุ้นเส้นแล้วก็ลองผักที่ลวกแล้วนะคะ อ่า
รอหมูเด้งสุกค่ะ
รอหมูเด้งสุกก่อนนะคะ อุ้ยผักสีสวยจังเลย แม็กทำได้สวยมากเลยอ่ะ เฮ้ยแม็กส่องไฟให้เขาสวยอ่ะ เขาชอบ ขายมานานหรือยังอะคะ
ปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่าแล้วนะคะ
ค่ะ
ได้กระแสตอบรับที่ดีมากเลย น่ากินนะเนาะ นี่เป็นหมูเด้ง ไปแล้วจ้า มาแล้วจ้า
มีหลายเจ้าแล้วแต่น้ำจิ้มของพี่อร่อยสุด
อ๋อค่ะ
มีลูกค้ามาบอก
ค่ะ
ลองกินดูเนาะหนูยังไม่เคยซื้อใช่ไหมคะลูก
ค่ะ ยังเลยค่ะ
ไม่ได้อยู่ที่นี่ครับ
ที่ไหนคะได้อยู่ไหน
นครสวรรค์ค่ะ
อ๋อคอนสวรรค์นครสวรรค์มีไหม้
โอ้มาแล ว อุ้ยน่ากินจังเลย นี่ค่ะ มีใส่น้ำจิ้มสุกี้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดด้านนี้นะจ๊ะ อ๋อ เรียบร้อยแล้วขอบคุณค่ะ
ใส่ถุงเลยค่ะลูก
อ๋อ อันนี้ไม่มีน้ำใช่ไหมจ๊ะ
ไม่มีค่ะเราขายแห้งค่ะ
อ๋อ นี่ค่ะเพื่อนๆ เป็นชาบูแห้งนะคะ อ่า อันนี้ลูกค้าเขาก็เลือกนะจ๊ะ
ลองชิมดูลูกลองชิมดู
ลองชิมดูไหมคะบอกลองชิมดู
นครสวรรค์มีไหมคะ สิบบาทค่ะ
นครสวรรค์ยังยังไม่เห็นนะจ๊ะ
เหรอ
อืม
หนูลองชิมดู
นี่จ้ะ
ขอบคุณนะคะ
เลือกเลยทุกอย่าง
ลองชิมดูสิบช้อนหยิบเลยลูก
เอาไปจ่ายค่าห้องแล้ว นี่ หม
ค่ะใส่ถ้วยนะลูก
ู นะคะบรรดาหมู หมูเบคอนนะคะ หอยปลาหมึกอะไรมีเยอะมากเลย ผักอะไรก็มีนะจ๊ะ อ่า เรียบร้อยแล้วเขาก็จะให้แม่ค้ามาทางด้านนี้นะจ๊ะ รอไม่นานนะจ๊ะร้านนี้ อืม
แปดสิบนะคะลูก หนูว่าเผ็ดไหมคะ มีน้ำจิ้มสองอย่าง อย่างอย่างนี้ซีฟู้ดไม่เผ็ด หรือเอาเผ็ดเผ็ดซีฟู้ดนิดเดียว แล้วจะปนกันลูก
จ้ะ
ปนกันไหม สุกี้จะหวานหน่อยนะ แต่เผ็ดน้อยนะ
อืม นี่ผักลวกจ้า ผักมาจ้า แต่น้ำจิ้มมีความหอมมากเลยนะคะ เดี๋ยวโมจะไปลองชิมอีกทีนึง มาแล้วจ้ะ
ค่ะโอนเลยลูก
อือหือ
อันนี้แปดสิบค่ะแปดไม้ค่ะ
แปดสิบ สุดจัดประหลัดบอกค่ะ อ่า
อ่าเผ็ดน้อยลูก
อ่าเสร็จแล้วจ้ะ
รู้ว่าป้าวันใส่ถุงแล้วก็ช้อนเนี่ยลูกหยิบเลยโอนแล้วยังลูก โอเค
ไม่ใช่กันเลย
มีมากกว่า ยี่สิบ กว่าอย่างเลยนะคะ นะคะ บรรดาหอยนะคะ เห็ด หมึกกรอบนะคะ กุ้งนะจ๊ะ ปลาหมึก
สองถุงร้อยหนึ่งค่ะลูก จิ้มแยมใส่เลยค่ะ
เป็นไงมั่ง
อร่อยดี
รสชาติเป็นไงมั่ง เปรี้ยวเค็มหวาน
เปรี้ยว กรอบ แต่ไม่หวานมาก
อืม เหรอ
ลองชิมไหม
กินก่อนเลย อ่า แม่ก็กินพระราชาก่อนเลยกุ้ง ราชา ราชา วัตถุดิบ
นี่หมูหมูเด้ง
หมูเด้ง เขาบอกอร่อยหมูเด้งอ่ะ
อืมหมูเด้งอร่อยจริง แต่
มันจะออกเปรี้ยวเผ็ดใช่ปะ ร้านนี้จะออกเป็นรสเปรี้ยวเผ็ดนะ
เปรี้ยวเผ็ดแล้วก็ มันกลมกล่อมดีอะ
กลมกล่อมนะคะ
มันไม่โดด
มันก็พอมีน้ำซุปนะเนี่ยเนาะ
ก็น้ำไอ้ลวกนะ
อืม
แล้วก็มันไปผสมกับน้ำจิ้มพอดี มันจะพอดีเลย
หอม อืม รสชาติออกหวานเผ็ดเค็มนะคะ อืม อร่อย น้ำซุปของเขานะ มันเหมือนแบบตอนแรกไม่มีน้ำอ่ะ แล้วน้ำมันก็ออกมา อืม อร่อย ออกหวานเผ็ดแล้วก็เปรี้ยวตามค่ะ หมูเด้งนุ่มมากเลยเมื่อกี้เนี้ย เดี๋ยวเราลองชิมวุ้นเส้นกันนะคะ ชิมผักด้วย หมูเด้งอีกที สิบบาทนี่ให้กุ้งสองตัวนะคะ กุ้งที่แกะแล้ว ค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้โมขอลาไปก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย